หก เหตุผลทำไมถึงโดนปรับดาวน์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Milk Mazda นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง หก เหตุผลทำไมถึงโดนปรับดาวน์นะครับ เนื่องจากมีหลาย ๆ ท่านนะครับอาจจะสงสัยนะครับ วันนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมเนี่ยเราถึงโดนปรับดาวน์นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการปรับดาวน์เนี่ยไม่ได้ปรับมาจากที่ปรึกษาการขายนะครับ การปรับดาวน์จะปรับมาจากทางธนาคารหรือว่าทางไฟแนนซ์ที่เราไปเช่าซื้อนะครับ ก็อยากให้เพื่อน ๆ สังเกตนิดนึงนะครับว่าเวลาที่ทางที่ปรึกษาการขายเนี่ยแจ้งมาว่าเราโดนปรับดาวน์นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับตัวค่างวดจะต้องลดลงนะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่เราดาวน์เพิ่มขึ้นยอดจัดไฟแนนซ์ลดลง ค่างวดก็จะต้องถูกลงด้วยนะครับ ส่วนที่สองนะครับส่วนถัดมาเนี่ยเวลาที่เราดาวน์เพิ่มขึ้นเรทดอกเบี้ยในบางแคมเปญนะครับก็จะถูกลงตามไปด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า หก เหตุผลทำไมถึงโดนปรับดาวน์นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับมีประวัติล่าช้าหรือว่าติดเครดิตบูโรนะครับสำหรับข้อนี้นะครับก็แน่นอนครับว่าเวลาที่เรายื่นจัดสินเชื่อกับทางธนาคารนะครับ ธนาคารเขาจะมีการตรวจสอบประวัติการผ่อนชำระอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับหรือว่ามอเตอร์ไซค์รถยนต์คันก่อนๆนะครับที่เราเช่าซื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าธนาคารเนี่ยไปตรวจสอบพบนะครับว่าประวัติที่ผ่านมาของเรานะครับเกิดผ่อนล่าช้า หรือว่ามีการค้างชำระนะครับทางธนาคารนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาขอปรับดาวน์เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับทางธนาคารนะครับไม่ว่าตอนแรกเนี่ยเราจะดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะปรับเป็น ยี่สิบห้า หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่ตามเงื่อนไขของทางธนาคารครับข้อที่สองนะครับอายุงานน้อยเพิ่งเริ่มงานใหม่นะครับข้อนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่โดนปรับดาวน์เช่นเดียวกันนะครับผมยกตัวอย่างนะครับว่าสมมตินาย เอ เพิ่งเข้าทำงานได้ สอง เดือนนะครับเกิดอยากจะซื้อรถขึ้นมาเป็นของตัวเองนะครับก็ได้ทำการจองแล้วก็จัดสินเชื่อรถยนต์นะครับเวลาที่เรายื่นเอกสารเข้าไปเนี่ยทางธนาคารเขาจะตรวจสอบอายุงานของเรานะครับก็ถ้าเกิดว่าอายุงาน สอง เดือนเขาก็ยังมองว่ามันอาจจะยังไม่มีความมั่นคงในอาชีพหน้าที่การงานนะครับวันใดวันหนึ่งนะครับเกิดทะเลาะกับหัวหน้าขึ้นมานะครับก็มีสิทธิ์ที่จะไม่มีเงินเนี่ยไปผ่อนชำระค่างวดนะครับมีโอกาสที่จะโดนปรับดาวน์เช่นเดียวกันครับข้อที่สามนะครับอายุน้อยนะครับอันนี้จะเป็นอายุของผู้เช่าซื้อนะครับยกตัวอย่างนะครับนาย เอ อีกเช่นเคยนะครับอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับเกิดอยากจะได้รถสักหนึ่งคันนะครับไปจองแล้วก็ทำการจัดไฟแนนซ์เช่าซื้อรถยนต์นะครับเวลาที่เราส่งยื่นเอกสารไปเนี่ยก็ทางธนาคารนะครับก็จะพิจารณานะครับจากอายุของผู้เช่าซื้อด้วยถ้าเกิดว่าอายุยังน้อยเนี่ยแล้วก็ยิ่งดาวน์น้อยๆด้วยนะครับทางธนาคารนะครับก็จะมองว่าความรับผิดชอบเนี่ยในการที่จะผ่อนชำระเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับก็อาจจะมีการปรับดาวน์นะครับเพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับทางธนาคารยิ่งขึ้นอาจจะดาวน์เป็นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่ตามเงื่อนไขของทางธนาคารนะครับข้อที่สี่นะครับ รับเงินเป็นเงินสดนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะครับ อย่างเช่นผมนะครับทำงานรับเงินเดือนเป็นเงินสดนะครับจากทางเถ้าแก่นะครับเป็นรับซองขาว เกิดวันใดวันหนึ่งนะครับทางเถ้าแก่เนี่ยทางเจ้านายของเราเนี่ยเกิดหมุนเงินไม่ทันนะครับก็จ่ายเงินล่าช้าไป สอง อาทิตย์ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับทางธนาคารนะครับเขาก็เลยคิดนะครับในส่วนตรงนี้ว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วผมจะเอาเงินที่ไหนไปผ่อนชำระค่างวดนะครับก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับที่จะปรับเพิ่มดาวน์นะครับจากดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับข้อที่ห้านะครับรายได้ไม่ cover นะครับก็ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นนาย A นะครับมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนนะครับอยากได้ Mazda สอง สักหนึ่งคันนะครับเป็นรุ่น C แล้วกันผ่อนสบายๆผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน บาท เกณฑ์ในการพิจารณาของทาง ไฟแนนซ์ นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะเป็นรายได้ สอง เท่าหรือ สองจุดห้า เท่าของค่างวดนะครับยกตัวอย่างในการคำนวณนะครับรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทผ่อนรถเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน คูณสอง เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับรายได้ cover นะครับแต่ถ้าเกิดว่านาย A เนี่ยเกิดมีผ่อนมอไซค์อีกหนึ่งคันเดือนละ สองพัน บาท ก็เท่ากับว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน หักลบด้วย สองพัน บาท เหลือเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ทีนี้เนี่ยเกิดปัญหาแล้วครับทำให้รายได้เนี่ยมันไม่ cover นะครับมีโอกาสแน่นอนครับที่ทางธนาคารเขาจะปรับเพิ่มดาวเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ตัวค่างวดผ่อนเนี่ยน้อยลงให้มัน cover กับตัวรายได้ของนาย A นะครับมีโอกาสแน่นอนครับเคสนี้ ข้อที่หกนะครับอาชีพไม่มั่นคงไม่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับก็ผมยกตัวอย่างนะครับผมอยากได้รถสักหนึ่งคันนะเกิดไปเช่าซื้อกับทางธนาคารนะครับทำอาชีพขายหมูปิ้งอยู่ตามริมฟุตบาทนะครับวันใดวันหนึ่งเนี่ยเกิดเทศกิจไล่ที่ขึ้นมานะครับก็ไม่มีรายได้ไม่มีเงินที่จะไปผ่อนรถนะครับข้อที่หกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ทางธนาคารเนี่ยเขามีการปรับเพิ่มดาวเพื่อเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงฟรีแลนซ์ด้วยนะครับหรือว่าอาชีพค้าขายที่ไม่มีที่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับไม่มีสัญญาเช่าซื้อต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยจะจัดอยู่ในข้อหกนะครับอาชีพไม่มั่นคงแล้วก็ไม่มีรายได้เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับเป็นเหตุผลที่ทางธนาคารนะครับมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มดาวเช่นเดียวกันครับสรุปมาทั้งหกข้อนะครับหกเหตุผลที่ทำไมถึงโดนปรับดาวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถสักหนึ่งคันนะครับก็แน่นอนครับเงินดาวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเวลาที่เรายื่นจัดสินเชื่อรถยนต์ไปเนี่ยเกณฑ์ในการพิจารณานะครับยิ่งถ้าเราดาวเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่ผ่านไฟแนนซ์ง่ายมากขึ้นเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับได้มีข้อมูลเวลาที่เราจะไปเลือกซื้อรถนะครับสักหนึ่งคันสำหรับใครที่ชื่นชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็ยังไงวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ